กินข้าวกันดีกว่าครับทุกคนฮะวันนี้เราทำเมนูพิเศษ 3 เมนูด้วยกันนะครับ ก็คือแกงเขียวหวานปลาแซลมอนนะฮะมีดอกกระหล่ำ ผัดน้ำปลาผัดซอสอะไรก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็นี่ฮะไข่เจียวแหนม มาเริ่มต้นกันครับผม จะบอกว่าเมนูแกงเขียวหวานเนี่ยนะเป็นเมนูที่ผมไม่เคยคิดว่าผมจะทำได้เลยนะเพราะว่า มันดูยากอ่ะคือมันดูแบบมันต้องมีเครื่องแกงอะไรต่อมีอะไรนะครับ ก็วันนี้แหละนะครับหลังจากที่เรามีคุณครูนะครับจาก Google จากพี่ๆที่เป็นยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะฮะเขาทำมาแล้วแล้วก็
ได้ใช่ไหม
มาลอกก๊อปปี้เขาแล้วกันนะแบบสูตรต่างๆที่เขา
ได้ คิดอะไรไม่ออก ก็ใส่ชิ้นนี้ก่อน
ทำเอาไว้นะครับผมอ่ะ
เกลือพริกไทยก่อน
อันดับแรกครับนี่เรามีปลาแซลมอนชิ้นบะเอฟนี่เลยฮะ
เรามีเครื่องแกง
คิดอะไรไม่ออกใส่เกลือพริกไทยไปก่อนครับ
คิดอะไรไม่ออกใส่เกลือพริกไทยไปก่อนครับ
ปรุงรสปลานะครับให้
เฮ้ยเขาได้ออกแล้ว
มีรสชาติสักนิดนึงนะแล้วก็แบ่งเอาเนื้อปลาที่จะมาทำแกงเขียวหวานเนี่ย แยกเอาไว้นะครับผมนี่ดูความสดของเขานะสีส้มสวยงามฮะแล้วก็ทำเป็นชิ้นๆพอดีคำแบบนี้ครับ เพื่อจะมาใส่ลงไปในแกงเขียวหวานของเรานะครับผม เขียงไม้นี่ก็เป็นเขียงไม้เมเปิลนะฮะ พูดไปเรื่อยนะครับผม ก็เขาบอกว่าไม้เมเปิลเนี่ยเขามีคุณสมบัติในการป้องกันแบคทีเรียนะครับแล้วก็มาหั่นพวกส่วนประกอบลงไปครับมีใบมะกรูดนะครับแล้วก็มีพริกแดงจินดาใช่หรือเปล่าก็หั่นให้แบบมีเป็นเส้นๆมีความสวยงามซะหน่อยนะฮะตั้งไฟกันครับเปิดเตาแล้วนะฮะ
เราสามารถทำเป็นเสียงอะไรแก รอพริกแกงมา2 ชั่วโมง มีทุกอย่างยกเว้นพริกแกงเขียวหวาน
นี่เลยฮะเราซื้อพริกแกงสำเร็จรูปมานะครับ แล้วก็ใส่หัวกะทิตามลงไปครับ จริงสปอนเซอร์เข้าได้นะครับเราทำครัวกันอีก เรื่อยๆนะแล้วก็อยากจะทำอาหาร
ใช่หรือเปล่า
ให้ทุกท่านเป็นอาหารตาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะชิมเป็นอาหารแบบทางปากให้เองนะฮะไม่พอก็เติมไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะพอใจนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเนื้อปลาเรามีเยอะพอสมควรเนาะเราก็เลย เติมนู่นเติมนี่อันนี้เติมน้ำตาลเขาเรียกน้ำตาลมะพร้าวหรือเปล่าน้ำตาลปี๊บนะฮะ
เราก็ปรุงเลยนะ
แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปครับ ตามสัดส่วนที่ต้องการเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยมะเขือนะจ๊ะ แบบนี้โหดูสีมันเริ่มมาแล้วนะ
ไม่คิดจะชิมไม่คิดอะไรก่อนเลย
ยังไม่พอใจครับเชฟครับ เชฟเติมไปเรื่อยฮะ
ทำไปเติมไปแต่ว่า
เติมไปอีกนะฮะไหนๆก็ซื้อมาแล้วก็ เติมหมดถุงเลยแล้วกันแล้วก็ใส่ปลาแซลมอนลงไปครับ
ใส่หมดแล้วกัน
ที่รู้มาคือว่าอย่าคนเขานะตอนนี้ใส่พวกปลาลงไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะคาวนะฮะ แล้วก็ใส่ที่เราหั่นเอาไว้ฮะพวกพริกนะฮะแล้วก็ใบมะกรูด มาชิมรสชาติกันซะหน่อย
ต้องปรุงว่ะ
ว่าน้ำเขาเป็นไงบ้างที่เราปรุงไป เฮ้ย เหมือนว่า เหมือนที่เคยกินมา ใช้ได้ใช้ได้ครับแล้วก็ตามด้วยใบโหระพานะฮะ
โหระพา
เริ่มแล้วหน้าตาเริ่มใช่ในสิ่งที่เราเคยดูมาแล้วนะครับ
โหระ
โอ้โหเฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ยทำไปเล่นไปนะครับแล้วก็รอให้น้ำเขางวดสักนิดนึงฮะเป็นอันเสร็จครับแล้วก็ตักใส่ถ้วยที่เราเตรียมเอาไว้นะฮะ ร้อนๆตอนนี้น้ำลายผมเริ่มแตกแล้วนะ โอ้ย หน้าตาใช้ได้นะเนี่ยสีสันสวยงาม หอมชื่นใจนะครับผม ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะกินแต่ ทำแต่แกงเขียวหวานนะแต่ว่ามันก็แบบ เฮ้ยมันกินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยมันต้องเปลืองข้าวแน่ๆเลยก็เลยทำอีกหนึ่งเมนูครับก็คือ ไข่เจียวนะแล้วก็ไปเจอแหนมในตู้เย็นเข้าครับก็เลยมาทำเป็นไข่เจียวแหนม นะครับผม โอ้ยตอนนี้เนี่ยอยากกินแกงเขียวหวานแล้วนะแต่เดี๋ยวขอทอดไข่เจียวก่อนสักนิดนึงนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ เข้าได้ครับทั้งกระทะตะหลิงตะหลิว นะครับอุปกรณ์ทางครัวทั้งนั้นเรา รับรีวิวให้นะครับผมเพราะว่านี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเริ่มจะมาชื่นชอบในการทำอาหารเป็นงานอดิเรกแล้วนะฮะมาครับตอนนี้แหละลุ้นครับว่าจะกลับได้ไหม ในที่สุดเราก็กลับได้ถึงแม้มันจะยากแค่ไหนจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าเป็นพวกกระทะที่เป็นเตาแก๊สจะกลับง่ายกว่านะครับแต่ว่าพออันนี้เป็นกระทะไฟฟ้าก็จะกลับยากนิดนึงแต่ว่าก็ ไม่มีอะไรยากเกินความพยายามครับนี่ ผมทำได้ผมก็ทำได้นะผมได้จากสูตรเลยนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าพวกคุณทำได้เหมือนผมแน่นอนนะครับเสร็จนะครับอีกหนึ่งเมนู ไปอีกหนึ่งเมนูครับไหนๆก็มีแบบซื้อดอกกระหล่ำมาแล้วนะก็เลย ผัดอีกหนึ่งเมนูเพื่อเป็นกับแกล้มนะฮะกินกับ อีก2เมนูที่ผ่านมานะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับเติมปรุงไปครับมีซอสหอยนางรมนะครับมีผงปรุงรสนะ แล้วก็เติมน้ำสักนิดหนึ่งให้มันงวด ให้ เครื่องปรุงมันเข้าไปที่ดอกกระหล่ำของเรานะครับนี่ฮะเติมอีกแล้วฮะเติมน้ำตาลเข้าไปนิดนึงนะฝาเขียวให้มีกลิ่น แล้วก็ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำไม่แน่ใจนะครับ <laughs> อ่ะเสร็จครับสามเมนูของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะมากินข้าวกันดีกว่าทุกคน น้ำลายหกครับนี่ทั้ง3เมนูที่เราทำไปนะครับ แกงเขียวหวานปลาแซลมอนนะฮะดอกกระหล่ำแล้วก็ไข่เจียวแหนม ข้าวสวยเพิ่งหุงมาร้อนๆเลยนะครับขอชิมไข่เจียวก่อนแล้วกัน มาถึงเมนูหลักของเราครับ ดูปลาแซลมอนดูชิ้นมันดีพอดีคำ คุณผู้ชมครับ คิดเหมือนผมไหมว่า
ไม่อยากจะเชื่ออร่อยมาก
เราต้องไปหาข้าวมากินแล้วล่ะ
ไม่เคยทำแกงเขียวหวานกินเองเลยนะในชีวิตนี้นี่ครั้งแรกนะครับปกติเคยเห็นแต่แบบเคยเขาทำแล้วก็รู้สึกว่ามันยากจังวะทำไมไม่มีสีเขียวๆอ๋อมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดคือมันก็มีพริกแกงของมันอยู่
นะใครที่ดูอยู่ตอนนี้หิวนะฮะ ไปครับทำเลียนแบบกันได้กินกันได้นะครับ กินข้าวไปด้วยกันครับรสชาติมันก็จะนัวๆหอมๆนะเครื่องแกงของเราที่เราซื้อมานะจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องแกงสำเร็จรูปต่างๆที่มันขายตามแบบร้านสะดวกซื้อแล้วนะครับก็มานี่แหละ อยากปรุงแบบไหนก็ปรุงตามสัดส่วนได้นะครับมีแบบ คุณครูในยูทูบเบอร์มากมายใน TikTok มากมาย happy ครับ ฟิน